ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า Exciter หนึ่งห้าห้า ทั้ง สอง เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ ครับ เป็นตัว ABS นะครับ อ่า ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาว่าด้วยเรื่องของการแปลงนะครับ การแปลงโฉมนะครับของตัว หนึ่งห้า ตัวเก่า สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม ให้มาอยู่ในรูปของแบบตัว ABS นะครับว่ามันจะมีวิธีการแปลงกันยังไงนะครับ อ่า ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนนะ รถทั้งสองตัวเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าหรือตัวใหม่ ขอ ขอใช้ง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน ตัวเก่าตัวใหม่ ทั้งสองคันเนี้ยสามารถใช้อะไหล่ร่วมกันได้หมด จริงๆ ใช้อะไหล่ร่วมกันได้หมดนะครับ ใครที่ถามผมว่า เอ้ยพี่ มันสามารถใช้อะไหล่ด้วยกันได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ แต่ว่าขั้นตอนการแปลงก็จะมีดังนี้นะครับ ครับ ก็ก่อนที่จะมาว่ากันนะครับ ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันแปลงกันยังไงนะครับ ผมขออนุญาตเพื่อนๆนะครับ ว่าถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมต้องรีบถ่ายละนะครับ อ่า ซึ่งเอาล่ะ มาว่าในเรื่องของการแปลงกันเลย อย่างที่ผมบอกว่ารถทั้งสองคันนี้มันสามารถใช้อะไรร่วมกันได้หมดเลยนะครับ ย้ำนะว่าหมดเลยนะครับ ทุกชิ้นส่วนสามารถสลับใส่กันได้นะครับ อ่า แต่ก็จะมีอาจจะมีบางอย่าง อาจจะนะ อาจจะมีบางอย่างที่อาจจะไม่สามารถใส่ด้วยกันได้ แต่ผมเชื่อว่าใส่ด้วยกันได้แหละ อ่า แต่นี่ผมไม่ยังไม่ได้มีโอกาสรื้อนะ แล้วก็คงไม่ได้มีโอกาสละ เอาไว้ให้ช่างไทยรื้อแล้วกัน ตัวนี้นะครับ ฝากด้วยกันช่างไทย หรือคนที่ซื้อจะซื้อไปนะ อ่า ฝากด้วยแล้วกัน โอเค วิธีการแปลงนะครับ ก็ง่ายๆเลยคือเพื่อนๆเบิกอะไหล่จากตัวนี้ อ่า เบิกอะไหล่ของตัวเนี้ย มาใส่ตัวนี้จบครับ โอเค จบคลิป ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นครับ ล้อเล่น ซึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมจะว่าในเรื่องของส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับ ส่วนเรื่องของหัวตัวนี้นะครับ ก็อันเนี้ยง่ายสุดๆเลย ง่ายสุดๆเลยคือเบิกตัวนี้มา อ่า เบิกตัวนี้มา แล้วก็มาพร้อมกับยางตัวนี้นะครับ อ่า เบิกมา แล้วก็ยกออกมา ยกออกมา ใส่จบ จริงๆ แค่นั้นแหละ จบ เพราะว่ารูน็อตอะไรเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมเลย อ่า เออ เบิกน็อตมาด้วยก็ดี หรือว่าจะน็อต เอาน็อตแต่งไปเลย เออ ถ้าใครจะเอาน็อตก็คือน็อตแต่งดีกว่า สวยกว่า อันนี้ก็สวยอยู่ ถ้าเป็นน็อตเดิมสวยดี อืม โอเค อันแรกจบ ทีนี้มาของใหญ่กันบ้าง <laughs> ของใหญ่กันบ้าง ก็คือตัวหน้านี้ที่สำคัญเลยนะ เพราะว่าตัวหน้าเนี้ย อย่างที่เห็นใหญ่ไหมมันใหญ่ขึ้นกว่าเก่า อันเนี้ยมาดูเล็กใช่ไหมไอตัวที่เป็นสีชุดสีอ่ามันจะดูเล็ก นี่เห็นไหม ซึ่งการแปลงตัวนี้จะยุ่งยากแล้วก็ใช้เงินเยอะนิดนึง อ่า ก็อย่างที่บอกคือเบิกอะไรมาก่อนเบิก เบิกตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้อ่าบังลมด้านหน้าตัวนี้ แล้วก็เบิกตัวนี้ต้องเบิกมาด้วยครับชุดสีดำอันนี้รถก็จะเลอะๆหน่อยเพราะว่าผมไปขี่ อ่าลุยฝนมาแถว แถวอ่าท่าพลานอ่าแถวพลานแถว อ่าพระบาทอ่าโอเค ต่อ ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันไม่มีเวลาล้างแล้วนะครับก็ต้องอย่างที่บอกเนาะต้องเบิกชุดนี้มา อ่าเบิกชุดนี้มานะครับและที่ต้องเบิกอีกหนึ่งอย่าง ที่สำคัญเลยคือ ตัวนี้ ตัวนี้ต้องเบิกมานะครับอ่า ชิ้นส่วนตัวนี้ทั้งแผงเลยนะครับนี่ เบิกมาเลยนะครับตัวนี้ไล่มาเลย ไล่มาเลยบ้ากุญแจนี่เบิกกุญแจนี่ อ่ากุญแจนี่ก็ต้องเบิก หรือถ้าใครจะไม่ใส่ก็ไม่ต้องเบิกก็ได้กุญแจตัวนี้นะถ้าใครแค่จะแปลงแปลงเอาแค่ส่วนหน้าก็เบิกตามที่ผมบอกคืออีกรอบหนึ่งนะ ส่วนนี้ ส่วนนี้จะเบิกก็ได้ไม่เบิกก็ได้ ส่วนนี้ อ่า ส่วนครอบไฟตัวนี้ อ่าส่วนข้างหลังบอกแล้วเนาะโอเคนี่แหละ ที่ต้องเบิก พอเบิกมาปุ๊บเพื่อนๆก็เอามา ถอดพวกนี้ออกแล้วก็ใส่ได้เลย ใช่ใส่ได้เลยนะครับ เพราะ เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆถ้าคนไม่สังเกต <laughs> ถ้าคนไม่สังเกต ทำไมถึงผมอ่าบอกว่าต้องเบิกตัวนี้มาเพราะว่า ตัวเก่า ตัวเก่าเนี่ยมันจะแคบหน้าตัวนี้มันจะแคบกว่า อ่ามันเห็นไหมเขาจะทำตัวนี้บีบเข้ามา บีบมา อ่าบีบเข้ามาหาหน้า เห็นไหมแต่ตัวใหม่ไม่ใช่ ตัวใหม่ ของเดิมอ่ะมันจะอยู่อย่างนี้ ตัดมาอย่างนี้ เห็นไหมตัวนี้ไม่มีเห็นไหมตัวนี้ไม่มีแต่ตัวใหม่มี อ่าตัวใหม่มีนะ เขาจะทำมาอย่างนี้ ปึ๊บ จบจบอยู่แค่นี้แต่ตัวใหม่เขาเสริมข้างตัวนี้มา เขาเสริมข้างอ่าเขาเสริมข้างมา ทำให้ถ้าเรายกตัวนี้มาใส่ มันจะลอย มันจะลอยเลยแหละเพื่อนๆมันจะลอยออกมาเลย อ่ามันจะใส่ไม่ได้ เพราะว่าล็อกของมันเนี่ยอยู่แถวนี้หมดอ่าแต่ตัวใหม่ล็อกมันน่าจะไล่ข้างนี้แหละ ไล่มาอืม คือเอาง่ายคือถ้าคุณจะแปลงหน้าคุณต้องเอาตัวนี้ออก อืมเห็นไหม เนี่ยเอาง่ายคือตรงนี้ใช่ไหมเขาก็ตัดอ่า ช่วงแป๊บหนึ่ง ช่วงตรงนี้นิดหน่อยอ่าช่วงนี้ แล้วเขาก็ทำสุเสริมขึ้นมาให้มันสูง อ่าประมาณนี้ เพราะฉะนั้นต้องเบิกมาด้วยนะครับทั้งตรงนี้ และตรงนี้นะครับไม่งั้นมันจะไม่รับกันอ่าหลายตังค์หน่อยชุดหน้า ชุดหน้าตัวเนี้ยหลายตังค์หน่อยถ้าจะแปลงอ่า นี่หลายตังค์หน่อยแต่ผมว่าจะแต่ผมว่าจะใส่อยู่อ่า อย่างต่อมา เรื่องของ ตัวนี้ตัวนี้ก็ถ้าใครจะซื้อตัวนี้ก็ซื้อมาด้วยเลยนะครับไอ้ outlet ตัวเนี้ยนะครับอ่าไอ้ power outlet ตัวนี้เพราะว่าถ้ามันไม่ใส่มันก็จะล้นๆหรือว่าใครจะไปซื้อของแต่งเพิ่มเติมก็ได้อยู่เพราะว่ามันเป็นเบ้าแค่เหมือนเสียบลงไปแค่นั้นแหละเออส่วนการต่อก็ต่อง่ายๆต่อเข้าแบตเลยหรือว่าต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจก็ได้นะครับแต่ถ้าผมแนะนำนะต่อเข้าแบตดีกว่า <laughs> แต่ก็เผื่อมีใครมาลักชาร์จเนาะเออแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเออ ต่อเข้าแบตโดยตรงเลยก็ได้อ่า และต่อมากุญแจอันนี้จะเป็นเรื่องที่แบบ ยากขึ้นละ กุญอุ้ยร้อน อุ้ย อุ้ยสุดยอดเลยแดดเมืองไทย อ่าปัญหาอีกหนึ่งอย่างละที่ผมเจอก็คือเบาะมันร้อนเกินถ้าเป็นเบาะอย่างเงี้ยเออแต่ถ้าเป็นผ้าอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อ่ะ โอ้ยดาดแขนเลยแดงเลยมั้ยเนี่ย ก็ต่อมาครับเป็นเรื่องของกุญแจ keyless กันบ้างครับการแปลงกุญแจ keyless ครับก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่เพราะว่ารถทั้งสองตัวเนี้ยมันมีเวอร์ชัน keyless กับไม่มีมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นยกเบ้า keyless เนี่ยไปใส่ได้เลยนะครับอ่า ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยากอ่าแล้วก็อาจจะต้อง ถ้าคุณแปลงนี้ก็อาจจะต้องมาต่อสายไฟอ่าตรงนี้เพิ่มด้วยอ่ามันทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้ารถมันวางระบบว่ามี keyless กับไม่มี มันสบายสบายอยู่แล้วนะครับอ่างั้นแปลงไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่อ่าอันเนี้ยสบายสบายส่วนเรื่องการต่อสายซีดอะไรพวกนี้ก็ เหมือนกันตัวนี้เป็น multifunction เนาะก็บิดมันก็ใช้สายเดียวกันแหละนะเอ่อต่อให้ผมไม่ต้องเปิดดูผมก็น่าจะรู้ <laughs> ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าการวางระบบรถมันก็คล้ายๆกันไปหมดอ่ะเออ ส่วนมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าฉันจะไม่เอากุญแจ keyless อ่าแต่ฉันจะเอาเป็นแบบ กุญแจแบบอย่างนี้ ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับถ้าคุณเปลี่ยนเบ้าตัวนี้คุณต้องเอา keyless มาด้วยเพราะเพราะอะไรรู้ไหม เบ้าตัวนี้ มันไม่เหมือนกัน ไอ้ตัวเนี้ยมันใหญ่กว่าเห็นไหม เห็นช่องไหมมันใหญ่กว่ากินมาถึงนี่ ส่วน keyless มันไม่กินถึงนะครับ เห็นไหมมันไม่กินถึงมันจะเล็กกว่า อ่ามันจะเล็กกว่าเพราะฉะนั้นเอามาใส่ไม่ได้ยกเว้นแต่คุณจะ เลื่อนเลื่อนตำแหน่งเบ้ากุญแจมา อาจจะได้ หรือคุณอาจจะต้องไปคว้านตรงนี้เพิ่ม อ่า เพราะฉะนั้นผมว่ากุญแจ keyless มันราคาไม่กี่ตังค์หรอกนะ ราคาไม่กี่ตังค์ก็ซื้อมาเปลี่ยนเลยดีกว่านะ เออ ซื้อมาเปลี่ยนเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ละกันว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ แต่ถ้าคุณไม่ใส่คุณก็อาจจะต้องเลื่อนเบ้า เลื่อนไอ้เบ้าตัวเนี้ย ออกมาข้างๆ อ่า ออกมา แล้วก็ อาจจะต้องคว้านตัวนี้ออก อืม เสีย ผมว่าเนียนๆเนี่ยใส่อย่างนี้เลยดีกว่า สวยกว่าเยอะนะ อ่า อันนี้คือเรื่องของกุญแจ keyless ต่อมาเรื่องง่ายๆเลย เรื่องของเบาะกันบ้าง เบาะทั้งสองตัวนี้ บอกเลยว่าโครงเบาะ โครงเบาะไม่มีความต่างเลย โครงตัวเนี้ย อ่า รูปทรงของเบาะไม่มีความต่าง เพราะฉะนั้น เบิกมา ใส่ได้เลย ใช่ครับ เบิกมาใส่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าจะเบิกมั่ง ชอบเบาะตัวนี้ อืม ชอบเบาะตัวนี้ แต่ว่า ไม่ชอบพื้นหลังของอันนี้ว่ะ บอก อันนี้บอกตรงๆนะ ไม่ชอบ ไม่ชอบอันนี้เลย เออ ไม่ชอบเลย ชอบเป็นผ้าอย่างนี้มากกว่า เออ แต่ว่ามันจะสั้นกว่าเห็นไหมไอ้ตัวนี้มันสั้นกว่า ตัวนี้มันจะยาวมาถึงนี่ ตรงนี้มันดูเป็นแบบมันบ้านๆเกินอ่ะ ตรงนี้มันจะดูความเป็นสปอร์ตขึ้น เออ ผมว่าจะเบิกมาใส่ อืม และข้อเสียของกุญแจ keyless ทีนึงคือมันชอบร้องเนี่ยแหละ <laughs> บ่นนะบ่นอ่า ก็เบิกมาใส่ได้เลย ส่วนอ่ารูปทรงความแตกต่างก็มันบางขึ้น อ่าอันนี้มันจะหนา แต่เนี้ยผมว่ามันบางกว่าเก่า <laughs> มันบางกว่าเก่านะ เออ ก็แล้วแต่ลองไปนั่งดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าใครชอบไม่ชอบก็เสริมนวมมันก็ได้ ถ้ามันแข็งไปนะ ไม่ยากไม่ยาก ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องเบาะ มันแล้วแต่ดากคน มันแล้วแต่ดากคน ดากเราไม่เหมือนกัน บางคนว่านั่นแข็งไป บางคนว่ามันอ่อนไป ก็แล้วแต่หน้าเนี้ย เออ ย้ำนะ ไม่ใช่ข้อเสียของรถนะ ไอ้เรื่องที่มันเกี่ยวคนอ่ะ คือไม่ใช่ข้อเสียนะ เออ โอเค มาอีกหนึ่งเรื่อง เหลืออีกหนึ่งอย่าง ไม่ดิ อาจจะสองอย่างก็ได้ อ่ะ มาอีกหนึ่งเรื่องการที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้คือการแปลงเบรก การแปลงระบบเบรกกันบ้างนะ แปลงระบบเบรกก็ผมขอเรียกว่ามันก็แปลงง่ายแหละ แต่ว่ามันก็อาจจะใช้เงินเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอามาเรื่องง่ายๆก่อนเลย เรื่องง่ายๆก่อนเลยคือเรื่องของการใส่จานให้มันใหญ่ขึ้น การใส่จานให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ อย่างที่บอก <coughs> จานตัวนี้มัน สองสี่เก้ามิล อ่า สองร้อยสี่สิบเก้ามิล จานตัวนี้ สองร้อยหกสิบเจ็ดมิล การแปลงจาน เพื่อนๆต้องแปลงอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยที่เพื่อนๆต้องไปเบิกมานะ หนึ่งจาน หนึ่งจาน สองโช้ค จริง โช้คเนี่ย หลายคนว่ามันเหมือนเดิมใช่ไหม เนี่ยเนี่ยดูผ่านๆเงี้ย เหมือนเดิมใช่ไหม ผมบอกเลยไม่เหมือนเดิม โช้คตัวใหม่นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง Exciter ตัวนี้ โช้คตัวใหม่ ไม่ใช่โช้คตัวเก่า อย่างที่ผมบอก อ่า มันจะดูคล้ายๆกันแต่มันไม่เหมือนกัน เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะ นี่โช้คใหม่ครับ ตัวนี้จะยาวขึ้นเห็นไหม ตัวนี้จะยาวขึ้น อ่า ส่วนตัวเก่าดูนะ สั้นกรุด สั้นเห็นไหม มันสั้นเห็นไหม นิ้วผมยังยังเข้าไปติดไอ้ไอ้เบ้าน็อตมันเลยเนี่ย เบ้าโบมันเนี่ย ส่วนตัวเนี้ยเห็นไหม ห่างกันเป็นแบบเป็นคืบอะเป็นคืบเลยเห็นไหม เออเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นต้องเบิกมาด้วยและเห็นไหมที่ความต่างคือมันมีตัวเซ็นเซอร์ abs มีตัวเอาไว้ติดอยู่ ส่วนตัวนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีไม่มี และอีกหนึ่งอย่างคือ เห็นตรงฐานไหมไหม มันมีมาอย่างนี้ด้วยเห็นไหมส่วนตัวเก่า ไม่มีจ้า เพราะฉะนั้นโช้คตัวใหม่ครับ โช้คเป็นโช้คใหม่ อ่าโช้คเป็นโช้คใหม่นะครับนี่ดูซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา เหมือนเห็นไหมไม่เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆจะต้อง ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนคือต้องเปลี่ยนโช้คอ่าเพื่อนๆต้องเปลี่ยนโช้คนะครับอ่าบอกแล้วว่าง่ายๆแต่ก็ไม่แต่ก็ใช้เงินเยอะอยู่นะเออ นี่ สรุปไอ้ที่มันวิ่งดีขึ้นหน้ายึดเกาะขึ้นหน้าไม่ใส่พอโช้คครับ พอโช้คไอ้ตัวนี้มันเปลี่ยนโช้คมาใหม่ไอ้ตัวเนี้ยโช้คเดิมโช้คมาตั้งแต่สมัยหนึ่งห้าศูนย์เออไอ้โช้คไอ้ตัวเนี้ยโช้คใหม่นะครับอ่าโอเคมาว่ากันต่อ ถ้าเพื่อนๆเบิก เบิกโช้คมาแล้วนะเบิกโช้คมาแล้ว ไม่แน่ใจว่าจะเบิกข้างเดียวได้ไหมแต่เบิกสองข้างเถอะจริงๆนะเปลี่ยนโช้คมาต้องเบิกสองข้างอยู่แล้วเออโอเค เบิกมาใหม่ เบิกโช้คมาใหม่ และเพื่อนๆต้องเบิกปั๊มเบรกตัวนี้ แล้วก็มาคู่กับตรงนี้นะเอออย่าลืมนะ เบิกมาด้วยนะครับ เบิกมาด้วย คู่ตรงนี้มาตรงนี้ด้วยอ่าเบิกมาเอาให้เอายกชุดมายกชุดมา นั่นแหละ พอเพื่อนๆเบิกตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มาเพื่อนๆก็ใส่ได้เลยล้อเดิมนะล้อเดิมคือใส่ได้เลยอ่าถ้าเพื่อนๆจะเอาแค่นี้เอาแค่ปั๊มเบรกสอง pot เพื่อนๆใส่ได้เลยอ่าง่ายๆง่ายๆครับ แค่นี้แหละเออการใส่ปั๊มเอ่อการใส่เบรกให้มันใหญ่ขึ้น ฟังดูแบบง่ายๆใช่ไหมแต่ผมบอกจริงๆนะ ไปซื้อจานแต่ง ไปซื้อจานแต่ง ซื้อปั๊มเบรกมาใหม่ น่าจะไม่วุ่นวายกว่า อันนี้ผมพูดจริงๆ ผมพูดจริงๆ ไปซื้อจานแต่งมาให้มันใหญ่พอๆกัน ไปซื้อปั๊มเบรกแต่งอ่าของไอของอ่า อาร์ ซี บี ก็ได้ Racing Boy ก็ได้ เอามาใส่สอง pot น่าจะไม่วุ่นวายกว่าป่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดของผมแล้วกัน เออถ้าถ้าคุณอยากจะแปลงให้มันอยู่ในรูปแบบอันเดียวกันก็อย่างที่ผมบอก ลามไปยันโช้คนู่นน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ ซื้อจาน ซื้อปั๊มใส่จบ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ <laughs> มันลามไปยันโช้คครับ มันจะหลายตังค์อยู่นะ มันจะหลายตังค์อยู่ งบน่าจะประมาณ ห้าพัน แล้วมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าราคาของของ Exciter บางทีอ่ะ มันยังไม่ได้ขึ้นโชว์เลยนะ เออ ผมไม่รู้ด้วย อันนี้ โอเค เรื่องการแปลงเบรกหน้าให้มันใหญ่ขึ้น ไปแล้วนะครับ ต่อมา เรื่องที่วุ่นวายที่สุด เรื่องที่วุ่นวายที่สุดแล้ว ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มที่สุดที่จะทำ อ่า นั่นคือการใส่ abs ให้ตัวนี้ การใส่ abs ทำถามว่าทำได้ไหม ได้ ทำได้อยู่แล้วนะครับ ทำได้อยู่แล้วแต่มันใช้เงินเยอะแล้วผมมองว่ามันไม่คุ้ม เพราะอะไรรู้ไหม หนึ่งละ abs คุณต้องเบิกตัวนี้มา ไอ้จานตัวเนี้ยไม่เท่าไรหรอก ไม่กี่ตังค์ แล้วก็เบิก อ่า เซ็นเซอร์ abs ตัวนี้ก็ไม่กี่ตังค์ เซ็นเซอร์ abs นะครับ แต่ที่มันจะแพงคืออะไรรู้ไหม ล้อครับ คุณต้องเบิกล้อใหม่ เห็นล้อเหมือนเดิม ทรงเดิม เหมือนเดิม ทรงเดิมนะครับ แต่ไม่เหมือนเดิม ล้อเป็นล้อใหม่นะครับ เพราะว่าล้อเก่าไม่มีตัวนี้ ไม่มีเบ้ายึด อ่า เซ็นเซอร์ อ่า จาน จาน abs นะครับ อ่า เห็นไหม ไม่มี ไม่มีนะครับ คุณต้องเบิกล้อใหม่มาใส่นะครับ พอเบิกล้อใหม่มาใส่ปุ๊บ ล้อนี้ก็หลายตังค์นะครับ หลายตังค์เลยนะครับ คุณต้องเบิก อ่า ปั๊ม abs มาใส่ คุณต้องเบิกปั๊ม abs มาใส่ ปั๊ม abs ปั๊ม abs เนี่ย ราคาถ้าเทียบกับของ ของ Aerox ของ เอ็น แม็ก อะไรพวกเนี้ย ของ อาร์ สิบห้า ปั๊ม abs เพื่อนๆว่าราคาเท่าไหร่ สองหมื่น นะครับ โดยเฉลี่ยคือประมาณ สองหมื่น แค่ตัวปั๊ม แค่ตัวปั๊ม abs นะ เออ ไอที่เรากำครบ พอมันล็อกปุ๊บมันจะปั๊มน้ำมันเข้ามา ทำให้มันคลายอะอะไรเงี้ย เออ ตัวนั้นอะ สองหมื่น บาท เพื่อนๆว่ามันคุ้มไหม เพื่อนๆว่ามันคุ้มไหม เออ นั่นแหละ ถ้าใครคุ้มก็ ก็แล้วแต่ แต่ผมว่ามัน มันค่อนข้างที่จะเกินไปนิดนึง อ่า อ่ะ ถ้าเพื่อนๆว่า สองหมื่น คุ้ม เพื่อนๆไปซื้อ อ่า จานเบรกมา ปั๊มเบรกมา ปั๊มเบรก abs อ่ะ ไม่ใช่ ปั๊ม abs แล้วก็เซ็นเซอร์อะไรชุดของ abs abs หมดอ่ะ เออ สองหมื่น บาท โดยประมาณนะ มันก็ยังไม่จบนะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะต้องไปวุ่นวายกับกล่อง อี ซี ยู อีก เพราะว่ากล่อง อี ซี ยู ไม่เหมือนกัน อ่า ข้อมูลกล่องอะไรไม่เหมือนกันนะ เออ อันนี้ผมน่าจะสรุปให้ได้ละ เพราะว่า abs อ่ะ มันจับการหมุนของล้อหน้า ล้อหลังให้สัมพันธ์กัน ถ้าล้อหลังหมุนอยู่ ล้อหน้าล็อก มันจะสั่งปั๊มให้มันไปคลายเบรกออก อ่า แล้ว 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 รถ Exciter มันไม่มีเซ็นเซอร์ ABS หลัง เพราะฉะนั้นมันวัดจากรอบเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นผมเดาเลยว่ามันต้องไปวุ่นวายกับระบบไฟและก็ระบบกล่อง อี ซี ยู อีกนะครับ เพราะว่ามันใช้รอบเครื่องอะไอตัวเนี้ยมันใช้รอบเครื่องอะจับความเร็วแต่ก่อนเขาคงย้ายอ่าเซ็นเซอร์จับความเร็วที่ล้ออ่าที่อ่าสเตอร์หลังมาใช้แทนอ่าเซ็นเซอร์ ABS ที่ล้อหลังอ่าผมคิดว่ามันเป็นอย่างนี้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณต้องไปวุ่นวายกับกล่อง อี ซี ยู กล่อง อี ซี ยู คุณจะได้เปลี่ยนใหม่ อาจจะได้เปลี่ยนใหม่ run โปรแกรมมันไม่ มันไม่ใช่แน่นอนอ่ะ มันต้องเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเลยแหละ มันต้องเปลี่ยน อี ซี ยู ใหม่ เพราะฉะนั้นกล่อง อี ซี ยู ก็อีกหลายตังค์อีกนะครับ แล้วก็ระบบของมันเอ่อระบบไฟอะไรต่างๆของมัน มันจะพาให้ต้องแบบแปลงเยอะ แปลงเยอะแล้วอาจจะรวนด้วย อาจจะใช้งานจริงไม่ได้นะครับ อ่า ก็เลยผมบอกว่าถ้าคุณไม่ใจรักพอ ไม่ต้องแปลงก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้อยากได้ อ่า ไม่ได้อยากได้ คุณแค่ซื้อล้อมาซื้อจานซื้อสายมาติดไว้โกโก้แค่นั้นก็พอแล้ว เออ ถ้าแปลงเอาจริงๆอ่ะมันหมดหลายบาท หมดมากกว่าสามหมื่นสี่หมื่นอีกมั้งนะ แค่เอาง่ายๆแค่ปั๊มเบรกเนี่ยก็ล่อไปสองหมื่นแล้วนะครับ อันนี้คือของมือหนึ่งนะ ถ้าของมือสองก็อาจจะได้ราคา rate ที่ต่ำลงมากว่านี้ อาจอาจจะอยู่ค่าแปลงอยู่ประมาณสองหมื่นก็เป็นไปได้ อ่า ผมถึงบอกไงว่ามันมันทำได้ มันทำได้แต่มันจะไม่คุ้ม มันจะไม่คุ้มเอานะครับ เพราะอย่างนี้แหละเสียเงินเยอะนะครับ สู้ สู้เอาตัวเนี้ยไป turn แล้วก็ไปออกตัวนี้เลย จะดีกว่าถ้าคนจะเอา ABS นะ ถ้าคนมีตัวนี้อยู่นะ คุณไปออกตัวนี้เลย เอาตัวนี้ไป turn เอาแล้วก็ออกตัวนี้เลย จะคุ้มกว่าการแปลง การแปลงเบรก ABS นะครับ คุ้มกว่า อ่า หรือว่านั่นแหละ อีกคำถามหนึ่งที่คนชอบถามว่าพี่ผมจะเอาตัวเนี้ยซื้อซื้อตัวเนี้ยมือสองมาราคาประมาณ สองหมื่นเอ่อประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น แล้วจะมาแปลงให้อยู่ในรูปสองเนี้ยมันจะคุ้มไหม ผมบอกว่าแค่เบรกหน้าเนี่ยมันก็ไม่คุ้มแล้ว มันก็ไม่คุ้มแล้ว คุณไปซื้อตัวนี้เลยดีกว่า คุ้มกว่าเยอะนะครับ อ่า แต่ถ้าคุณแบบไม่ได้สนใจ ABS อยู่แล้ว คุณเอาแค่จานใหญ่ คุณเอาแค่จานใหญ่นี่ก็โอเคอ่ะ ก็พอโอเคอยู่ อ่า แต่อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเอาแค่จานใหญ่ปั๊มเบรกสอง pot ซื้อจาน ซื้อจาน จานใหญ่มา จานแต่งมา ซื้อปั๊มเบรกแต่งมา จบแค่นั้นพอ ได้ ได้สวยกว่านี้อีก เออ เห็นไหม ได้ ได้ของแต่ง ได้จานสวยกว่านี้อีก เออ นั่นแหละ ผมเลยบอกว่าระบบเบรกเนี่ย มันไม่ค่อยคุ้มที่จะทำ ถ้าคุ้มสุดคือต้องซื้อมาเป็นมือหนึ่งอยู่แล้ว คุ้ม โอเค การแปลงอย่างสุดท้าย นั่นคือการเพิ่มแรงม้าให้กับเจ้าตัวนี้ อย่างที่บอกตัวนี้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แรงม้าเนาะ ส่วนตัวนี้ สิบเจ็ดจุดเก้า แรงม้า ต่างกัน ศูนย์จุดสอง แรงม้านะครับ ซึ่งผมเดาพอออกแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะกล่อง อี ซี ยู จูนมาใหม่ กล่อง อี ซี ยู ใหม่จูนใหม่นะครับอ่า แล้วก็ท่อเสียผมว่ามันเป็นใหม่ของใหม่เหมือนกัน เพราะว่าตาม spec sheet ที่ผมได้มาเบื้องหลังเนี่ยมันเขาเขียนว่ามันใหม่นะ ตามโฆษณาของเวียดนามเขาก็บอกว่าท่อเสียใหม่ แต่ใหม่ไม่ใหม่มันต้องไปผ่าดูข้างในอีกทีนึงเอาไว้ให้ช่างไทยแหละไปงัดไปแงะเอาเองนะครับผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ไอ้เรื่องงัดแงะเนี่ย <laughs> ก็โอเค การทำให้รถคันนี้มามี สิบเจ็ดจุดเก้า แรงม้าผมบอกเลยว่าง่าย อ่าง่ายๆเลย คือหนึ่ง คุณไป อ่าทดสเตอร์คุณก็อาจจะได้แต่ผมบอกนะความแรงปลายอาจจะไม่เท่าตัวนี้นะแม่งแรงปลายกว่าจริงๆ ถ้าถ้าเทียบสองตัวเนี้ยตัวนี้แรงต้นนี่แรงต้นแรงปลาย <laughs> นี่แรงต้นกลางแต่เนี่ยแรงต้นกลางปลายมาเนี่ยปลายมานะ เอาง่ายๆคือนั่งขี่อ่ะร้อยสามสิบร้อยสี่สิบได้ top speed มันก็ร้อยสี่สิบคือคุณนั่งขี่คุณได้ความเร็ว top speed แต่ตัวเนี้ยคุณต้องหมอบว่ะ นั่งขี่อาจจะได้ร้อยสี่สิบแต่ร้อยสี่สิบคืออย่างที่รู้ไม่อ่อนกว่าตัวนี้อ่ะนั่นแหละข้อเปรียบเทียบโอเคมาว่ากันต่อเรื่องของการเพิ่มแรงม้าเนาะง่ายๆเลยไอ้ตัวเนี้ย คุณอ่าเอารถเนี่ยไป remap อ่าไปให้ ช่างจูนช่างแบบ remap เนี่ยเขาไป remap ก็ได้อ่าแต่คุณต้องหาร้านนะที่เขารับ remap อ่าพวกสาย yamaha อ่าลองไปถามเขาดูถ้าเขารับ remap อ่า อาร์ สิบห้า เอ็ม ที หนึ่งห้า Exciter เขาน่าจะรีได้เพราะว่า มันระบบมันไม่มันคล้ายกันอ่ะเออมันคล้ายกันอยู่แล้วนะครับ แค่ไป remap ก็ได้แล้วเผลอๆคุณจะได้มากกว่า สิบเจ็ดจุดเก้า แรงม้าด้วยซ้ำไปอ่าเผลอๆคุณจะได้มากกว่านั้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง ถ้าคุณ อยากจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนกล่อง อี ซี ยู ก็ได้เปลี่ยนกล่อง อี ซี ยู เป็น อี ซี ยู แต่งเลยก็ได้ อี ซี ยู ชง อี ซี ยู Shop หรือว่า เอ พี ไอ ก็ได้ คุณใส่ปุ๊บผมบอกเลยนะ คุณอาจจะได้เห็นสิบเก้าแรงม้า คุณอาจจะได้เห็นสิบเก้าหรือดีไม่ดีถ้าช่างอันนี้คืออยู่กับช่างนะช่างอาจจะจูนให้คุณได้ถึงยี่สิบแรงม้า จริงๆยี่สิบแรงม้าง่ายๆเลยนะครับอ่า นั่นแหละคือง่ายๆถ้าเปลี่ยนกล่องงบประมาณก็ประมาณ ห้าพัน เจ็ดพัน แปดพัน ไม่น่าจะเกินนี้อ่า ซึ่งการเพิ่มแรงม้าง่ายกว่านะครับการเพิ่มแรงม้าง่ายกว่า อืมนั่นแหละ ดูสองอย่างถ้าคุณจะเพิ่มอ่าถ้าคุณจะทำนะแบบให้มันอยู่ในทรงเดียวกัน คุณก็ไป remap ลองไป remap ดู ได้อยู่ remap อ่ะเพราะว่าเครื่องตัวเนี้ยบอกเลยว่ามันกัก <laughs> มันกักแรงม้า เอาง่ายคือเครื่องตัวเดียวกับ อาร์ สิบห้า เดี๋ยวจะมีคนมาได้ดราม่าอีกว่ามันไม่ใช่เครื่องตัวเดียวกันคือพูดง่ายคืออะไรที่ใส่ด้วยกันได้หมดอ่ะ อาร์ สิบห้า Exciter ใส่ด้วยกันได้ มันก็เครื่องบล็อกเดียวกันพื้นฐานเดียวกันก็ไม่ต่างกันหรอกมันก็คือตัวเดียวกัน ตัวเนี้ยมันกักแรงม้าอยู่ คุณไป remap ให้เขาปลดล็อกปลดอะไรปุ๊บ รับรองเลยขึ้นแน่นอน อ่า ง่ายๆเลยเนี่ย เครื่อง เครื่องรถ Exciter อ่ะ เอ้ยไม่ใช่เครื่องรถ Exciter เครื่องของ Yamaha แต่งง่าย เป็นรถที่แต่งเอาแรงง่ายอยู่ อ่า นั่นแหละ ปลดแค่ ศูนย์จุดสอง แรงม้าไม่ยากหรอก แค่ remap ก็ได้แล้วนะครับ ง่ายๆ remap เปลี่ยนกล่องนี่ยิ่งแล้วก็ไปใหญ่เลย แรงขึ้นกว่าเดิมเลยแหละนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาบอกนะครับวิธีอ่าการแปลงนะครับอ่าการแปลงโฉมจากตัวเก่าให้เป็นอยู่ตัวใหม่นะครับ ถ้าแค่ภายนอกผมว่าก็คุ้มอยู่กับการแปลงนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของภายในเรื่องของระบบ ผมว่ามันจะไม่คุ้มนะครับ ยิ่งเป็นระบบ abs เนี่ยระบบ เบรกอะไรพวกเนี้ย ผมว่าไม่คุ้มที่จะทำนะ ถ้าจะคุ้มคืออะไรไหมคือเอาตัวตัวเนี้ยไป turn เอาตัวนี้เลย น่าจะคุ้มกว่า เพราะแค่ปั๊ม abs อ่ะ เออ มันก็ล่อไป สองหมื่น แล้วนะครับ ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม เอาตัวเนี้ยไป turn ดีกว่านะครับ แต่ถ้าคุณจะแปลงแค่ภายนอก อ่า เอาแค่ เอาแค่โช้ค เอาแค่โช้ค เอาแค่จาน เอาแค่ปั๊มสอง pot มาใส่ ก็โอเคอยู่ ก็ยังพอคุ้มอยู่ แต่อย่างที่บอกเนาะ ถ้าจะเอาแค่ปั๊มเบรกสอง pot จานใหญ่ขึ้น ไปซื้อของแต่ง จานใหญ่ ปั๊มเบรกสอง pot มาใส่ จะดีกว่า จะคุ้มกว่านะครับ อ่า จะคุ้มกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกเนาะ มันจะไม่จบ ถ้าคุณไปยุ่งกับ abs อ่า จะไปแปลง abs คุณก็อาจจะลามไปถึงกล่อง อี ซี ยู ด้วยเลย อ่า เรื่องของระบบลงฟงระบบไฟ เพราะงั้นผมเลยบอกว่าไม่คุ้ม ใครที่ถามผมว่าจะเอาคันนี้ไปทำให้อยู่ในคันนี้ให้มันมี abs ผมบอกเลยว่าไม่คุ้ม ไปซื้อคันใหม่ เอาคันนี้คันนี้ไป turn คันใหม่ ดีกว่า หรือคนที่บอกว่าพี่จะซื้อมือสอง จะซื้อมือสองนะ และเอามาทำอยู่ในรูปคันนี้ก็ไม่คุ้มเหมือนกัน ไม่คุ้ม ไปออกมือใหม่เลยดีกว่า ไปออกมือหนึ่ง มือหนึ่งเลยดีกว่า ตัวเนี้ย เออ หรือไม่งั้น ถ้าคุณอยากได้จริงๆ คุณรอมือสองตัวนี้ก็ได้ อ่า น่าจะ น่าจะมาประมาณสักปีหนึ่ง อ่า แต่ก็ไม่แน่ว่ารุ่นนี้มันขี่ดีจริงๆ ผมยอมรับเลยแม้ขี่ดีจริงๆ จนอยากเอาตัวเนี้ยไป turn แต่คือเข้าใจไหมผมอยากเก็บแค่เป็น all new เท่านั้นอ่ะ เออ เป็นแค่ all new เท่านั้นนะครับ อ่า นั่นแหละคือทั้งหมดคือแปลงได้แปลงได้หมด แต่มันไม่คุ้มที่จะทำ อ่า มันไม่คุ้มที่จะทำสำหรับผมนะ แต่ถ้ามันคุ้มสำหรับคุณคุณก็ทำก็ได้ อ่า ไม่ว่ากันนะ อันนี้อยู่ที่กำลังทรัพย์กำลังความพอใจของแต่ละคนแล้วกันนะครับ พอบอกตรงๆนะ แค่ชุดหน้าเนี่ย แค่แปลงเบรก abs เนี่ยก็ล่อล่ำชุดหน้าไปเกือบทั้งชุดแล้วเนี่ย แปลงเสร็จเนี่ยไม่ล่อไปสี่หมื่นแล้วครับ ไม่ล่อไม่ล่อไปสี่หมื่นแล้ว ถ้าสี่หมื่นนี่คือไปเอาเงินอะไปดาวตัวนี้ดีกว่า <laughs> จริงเพื่อนๆเห็นเห็นไหมเห็นไหมผมถึงบอกว่าออกตัวใหม่น่าจะคุ้มกว่าเอาเงินสี่หมื่น สามหมื่น สองหมื่นเนี่ยที่แปลงชุดหน้าไปเนี่ยเอาไปดาวตัวนี้ขี่ดีกว่าครับ <laughs> นั่นแหละนะครับผมถึงบอกไงเออเห็นไหม นั่นแหละ บอกเลยว่ามันแพงขึ้นแพงขึ้นจากไอ้ชมเนี่ย เท่าไหร่เจ็ดหมื่นสี่ตัวนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน อตีเป็นเป็นแปดหมื่นอ่ะเพิ่มมาอีกหกพัน เป็นไงต่างกันเยอะไหม เอาแค่เอาแค่ abs ก็คุ้มแล้ว <laughs> คันนี้เอาแค่ abs ก็คุ้มแล้วนะครับ ถูกถูกมาก <laughs> เห็นราคามันแบบเหมือนจะแพงนะแต่ที่ไหนได้ถือถ้าถ้ามาเปรียบเทียบเนี้ยคือแม่งถูกเลยแหละเออ โอเคก็คลิปนี้ครับผมก็มาพูดคุยนะครับว่าวิธีการแปลงของทั้งสองตัวเนี้ย ต้องทำยังไงบ้างนะครับก็คร่าวๆแล้วกันส่วนถ้าจะไปแปลงจริงก็ต้องดูช่างด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องระบบไฟนี่ก็ น่าจะอื้อซ่าอยู่เหมือนกันนะเออก็โอเคคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่ครับกับผม Exciter Rider นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายนะครับ บอกเลย แค่ล้อนี่ก็หลายตังค์แล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหมบอกอุ้ยเอาแค่ชุดเอาแค่เบิกอะไรมาใส่บอกเลยไม่จบ <laughs> เบิกอะไรมันใส่ง่ายแต่ แต่ แต่เงินนี่แหละ เงินเนี่ยมันยังไม่คุ้มบอกเลยซื้อใหม่คุ้มกว่าจริงๆนะเรื่องของ abs abs เนี่ยนะครับซื้อคันใหม่คุ้มกว่า